สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
วันนี้นะ
<laughs> มาวันนี้มากันสองคนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคม
<laughs>
แล้วก็จะเข้าสู่ต้นเดือนพฤศจิกายน เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็กำลังจะเปิดเทอมหรือบางคนก็อาจจะเปิดเทอมไปแล้วนะคะ
อ่า
วันนี้เนี่ยเนื่องจากพอจะเปิดเทอมใหม่ใช่ป่ะเราก็ต้องมีการจัดกระเป๋าก่อน เพราะว่าไอ้กระเป๋าวันที่ปิดเทอมเมื่อไหร่มันแหมะอยู่ยังไงมันก็แหมะอยู่อย่างนั้นแหละ
เออ วันปิดเทอมมันก็วางงั้นนะฮะแล้วถามหน่อยทำไมน้องเกรซหายไปไหนฮะ
ใช่คน น้องเกรซเรียนอินเตอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นปิดเทอมเขาจะไม่ตรงกันน้องเกรซจะปิดเทอมอีกทีหนึ่งตอนช่วงกลางเดือนธันวาคม
ไม่เหมือนกันอ๋อ อ๋อก็อันนั้นก็เลยไปโรงเรียนตอนนี้เรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
ก็มีน้องกายที่จะมาเปิดเทอมใหม่นะเป็นภาคเรียนที่ 2ประจำปี 2518ทำไม2561ดิคะ
ชื่อ 2 18ค่ะ
เดี๋ยว2518มันรุ่นไหนครับมามาฮะ
2018 2018
<laughs> เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เลยเขาพูด2561ประจำปีการศึกษา โอ้ยเพียมาดามแอนจริงๆนะคะเพียไหมครับกาย
เดีย
เพลีย
น้องกายเรียนโรงเรียนอะไรน้องกาย
กรุงเทพคริสเตียน
โอ้นี่นะเลือดเข้มข้นไปเรียนเทอมเดียวนะ
แล้วนี่มากีด
กรีดออกมาเป็นสีอะไร
ม่วงทอง
ม่วง
โอ้โหสีประจำโรงเรียนนะคะ
คือรักโรงเรียนมากอะไรก็จะต้องสีม่วงทองระบายสีนู่นนั่นนี่นะอ่ะเราไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ
เอาล่ะเราจะมาเริ่มจัดกระเป๋ากันนะฮะ
อย่างที่บอกว่าตอนปิดเทอมมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
<laughs> อันนี้เทอมที่แล้วนี่เป็นตำ
วันนี้เราจะ หยิบออกมา
รา
ให้หมดก่อนว่า
ของขนุนนะโอ้มีหมวกด้วยครับโอ้
ในกระเป๋าเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง
มีหมวกด้วยเหรอฮะโอ้
ชำแหละ
นี่กองมาประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปิดเทอมก็มายังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นฮะ
อยู่อย่างนั้นแหละโอเคนี่ของทั้งหมดหมดแล้วค่ะในกระเป๋านะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า
โอเค
โหสังคมนี่เละเลย
วิชาที่
สังคม
อันนี้คือจริงๆหยิบออกมาแล้วนะเพราะว่าตอนสอบก็ต้องมีอ่านหนังสือใช่ป่ะแต่สอบเสร็จเราก็โยนใส่กระเป๋าไปเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วดูที่หนูวาดไปสิเละตุ้มเป๊ะเลย
โอ้นี่มันศิลปะฮะ
อัน
ฮะ
เปล่า
นี้มันจะเป็นหนังสือที่สมุดที่กายเขาเอาไว้วาดรูปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะอ่ะเรามาดูดีกว่ากายหนังสือภาษาไทยวันนั้นที่ให้ต้าห้องอาขยานอีกเล่มหนึ่งไปไหนอ่ะ
สเก็ตรูป
คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ภาษาไทยป.1 น้องกายเขาเรียน2เล่มก็คือภาษาพาทีกับวรรณคดีเล่มนำไม่รู้แต่เซนโยเหมือนกันเขาไม่เรียนมานะมานีแล้วนะตอน
เหมือนกันหรือเปล่าอ่ะทุกโรงเรียน ฮะ อ๋อ ใครเหมือนกันกับน้องกายเม้นบอกเลยนะฮะ
อ่ะ
น้องกายยังคงหาต่อไประวังงูกัดนะฮะแถวนั้นน่ะ
วันนี้พรุ่งนี้เปิดเทอม พรุ่งนี้เปิดเทอมวันอะไรครับกาย
กายระวังงูนะกายมันรก <laughs> อะไรอ่ะยังไง
พรุ่งนี้วันอังคารเปิดเทอ แล้ว
วันอังคารนะ
เปิดเทอมวันอังคารเราต้องดูก่อนเราจำไม่ได้แล้ววันอังคารเรียน
ตารางสอนผิดใหม่แล้วนะเปลี่ยนใหม่ป่ะ
ไม่เปลี่ยน
พรุ่งนี้เรียนคอมด้วย
ใช้อันเดิม
ไหนเรียนอะไร
พรุ่งนี้เนี่ยเรียนจีน CH Chinese
Chinese
วิชาอบรม
ET Ethics จริยธรรม
อืม
อบรม MA Math
แมท
Math
เลขนะคะ TH ไทย
ไทย
ไทยคอม
ค่ะ
คอม
คอมพิวเตอร์
อิง
English แล้วก็ Science วิทยาศาสตร์
อ๋อเราก็ต้องจัดตามนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนังสือนะ
อ่า
มันจะมีล็อตหนึ่งที่เป็น textbook หนาๆ เล่มจะประมาณอย่างนี้ เรามีซื้อ2ชุดอยู่ที่บ้าน
อ่า
ของกายเนี่ย คือถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เขาก็จะเรียนแบบเล่มอย่างนี้ เล่มหนาๆอย่างนี้ซึ่งเป็น
อ๋อเป็น textbook จากต่างประเทศนะคะ
ภาษาอังกฤษล้วนๆอย่างนี้เลย
อ๋อ
อย่างนี้เห็นปะแต่มันก็น่าเรียนนะ เป็นกระดาษมันๆหมดเลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งพวกนี้เล่มหนาๆอยู่ที่โรงเรียนและเจ๋งปะ ตอนสอบ final สอบปลายภาคบอกให้กายเอากลับมากายไม่เอากลับมา
อ้าว
กายไม่ต้องอ่าน
อ้าว
<laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรคือครูเขาก็จะมีชีทสรุปมาให้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นที่อยากจะบอกก็คือวิชา math เลขวิทยาศาสตร์อะไรพวกเนี้ย
แล้วดูสิ
ก็คือไม่ต้องเอาหนังสือไปยังอยู่ที่โรงเรียน
มีกองหนังสือพิมพ์อยู่ตรงนี้
อืม
อ่ะ
อ่ะเรามาเริ่มดีกว่า
อะไรหนังสือพิมพ์ก็ยังอยู่ตรงนี้
กาย
โอ้ย
ศิลปะไง
เออ
จัดตารางสอนเองซิเร็วๆจัดตารางสอนเองซิ
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
โอ
Chinese เร็ว Chinese เอาอะไรไปเรียน
Chinese
สมุด Chinese หยิบมา
อ่ะ
Chinese ภาษาจีนนะคะ เขาจะเรียนแค่ใช้สมุดภาษาจีนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
ใช้สองมือสิลูกใช้สองมือ
สมุดเล่มเล็กๆไปไหนล่ะ
ปิดเทอมทีก็คือหายหมดค่ะหายไหม
อ่ะไม่หายไม่หาย
ฮะไม่หายอ่ะ
ไหนจัดตารางสอนกองนี้คือหนังสือที่จะเอาไป
อันนี้คือเล่มเก่า
ภาษาจีน ภาษาจีน
ภาษา
ไว้นี่ไม่ต้องเดินอ้อม ไม่ต้องเดินอ้อมอยู่นี่
วางกองไว้ก่อน
กะ มา
วัดตีน
อ่ะไว้นี่
โอ้ย
กาย
โอ้ย แต่ปัญหามันเยอะอะ
อ่ะนี่จีนนะต่อไปวิชา ethics ไม่ต้องใช้
อ่า
math ก็ไม่ต้องใช้ไทยไทยเอาไหนเรียนนี่ที่บอกภาษาพาทีกับวรรณคดีรำนำ
อันนี้คืออันเก่า
ไม่รู้เรียนอะไรเอาไป2เล่มเลย แล้วก็มีสมุดไทยอยู่ไหน ไหนไทยนี่ไทยเล่มใหม่ใช่ไหมใช่ไทยใช่ไหมอ่ะสมุดภาษาไทย
ใช่
นี่คุณครูเขาจะติดไว้อย่างนี้เลยเพื่อให้เห็นชัดเจนแต่ว่าอันนี้เล่มหมดไปแล้ว1เล่มนะคะ
ภาษาไทย อ๋อ อ่าโอเค
แล้วก็คอมพิวเตอร์ไม่ต้องเอาอังกฤษไม่ต้องใส่
ไม่ต้อง เอ้ย เดี๋ยวเอาเราเล่มอังกฤษอยู่ไหนล่ะ
สมุดอังกฤษมีสมุดด้วยเหรอ
มี เป็นโฮมรูม
นี่สมุดอังกฤษจะเป็น homework แบบนี้
อ๋อ
เนี่ยเราก็มีสติกเกอร์อยู่ใน
เล่ม
โอ้ยกิตเตอร์สติกเกอร์ก็กอทอโอ้ย
คุณครูเขาก็จะมีให้โจทย์อันนี้นะก็จะเป็นแบบ
อะไรอะไรก็กรุงเทพคริสเตียน
สั่งงานเป็นภาาษาอังกฤษมาหมดเลยลายมือกายก็จะแบบป๊าป๊าส่องเข้ามาดูกัน
อ๋อ อายเขาอ่ะเออ
ขายขี้หน้ามาก
โอ้ลายมือไม่สวยเลยต้องไปพัฒนามาใหม่นะคะ
เขาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นบอกว่าแบบมีการบ้านอะไรยังไงแล้วก็จะมีแฟ้มอันนี้นะคะที่เขียนว่า
อ๋อ
homework เขาจะให้ใส่กลับมาทำเสร็จก็ใส่กลับไป teacher ก็จะ
เก็บไปให้
แยกมาจากเล่มนี้
อ่า
เหลืออะไรอีกกายแล้วก็วิชาสุดท้าย science ไม่ต้อง
ไอเนี่ย teacher ไม่ชอบเลย
อันนี้ที่เชอไม่ชอบเลยเออเขียนแย่มากเลยอ่ะ
โอเค
ไอเนี่ย teacher ไม่
เสร็จแล้วสรุปลูกจัดหรือแม่จัดฮะ
อ่า
ก็ช่วยกันจัด
<laughs> ยังไงอีกคะ
ต่อไป เหลาดินสอครับ
กายอ่ะมันแหลมอยู่แล้วนี่
มีบางอันไม่แหลม
นะ
นี่ดูในกล่องดินสอกายดีกว่าว่ามีอะไรบ้างก็จะมีดินสอโอ้ย
มีอะไรบ้าง
เอายางลบหาย
เยอะแยะ ยางลบหาย
อ่ะ ลบหาย
เมื่อกี้มาม่าก็หยิบมาแล้วอ่ะ
เออ
เบิกก้อนละ10 บาทค่ะ
นี่ยางลบเนี่ยบ้านเรามีกฎเพราะว่าน้องกายเอาไปอ่ะหายอาทิตย์ละก้อนใช้ยังไม่ทันถึงเท่าไหร่เลย
ทำหายบ่อย อ่า อ่า
ก็เลยมีกฎว่าถ้าทำหายโดนปรับก้อนละ10 บาท
จะได้รักษาของ
มาเอาเงินค่าขนมมาซื้อกับแม่แอนเองจะได้รู้จักคุณค่าแม่แอนไม่ได้งกนะจะสอนให้รู้จักคุณค่าของเงินเพราะบางทีเราทำหล่นเงี้ยเราควรจะเก็บหาให้เจอหรือที่ห้องเขาจะมีกระป๋องรวมแบบของที่
อ่า ถูกต้องแล้ว เออต้องเก็บค่ะ ใช่ Lost and
ใช่มันใหญ่
ไม่มีเจ้าของ
found
กว่าเดิมแล้วนะ
lost and found
นี่เวลาหิวอะต้องหักห้ามใจนะอย่าไปเคี้ยวยางลบนะ
ก็ต้องไปหา
เฮ้ย
ไม้บรรทัดเก่าก็หายนี่ก็ต้องซื้อใหม่
อันนี้อีก10 บาทโดนไปอืม
เข้าใจไหม อ่ะเรา
แต่ว่า
จะ
ดินสอ
หนูไม่จ่ายตอนนี้หรอก
ได้แบบไอ้นี่มากขึ้น ไม่ใช่
เราดินสอเราดินสอ
อ่ะเราที่สอง
เหลาดินสอ
อ่ะระหว่างนี้นะแม่แอนก็จะพูดถึงมันจะมีหนังสือเล่มนี้ที่น้องกายเหน็บอยู่ในกระเป๋าเขาจะเรียกว่าสมุดทำความดี
เฮ้ยเคยทำความดีกับเขาด้วยเหรอ
ความดี
ฮะ
BCC Spirit Bank นะคะ
โอเค
คำว่า Spirit Bank เนี่ยเขาจะเหมือนเวลาถ้าเด็กทำความดี
หนู รู้ไหมว่าหนูเคยทำไปแค่หนึ่งครั้งนี่เอง
ไม่ใช่ มีตั้งเยอะ คือเด็กๆอ่ะทำความดีเสร็จใช่ป่ะ สมมติบางทีแบบไปช่วยเหลือคุณครู คุณครูจะให้บัตรความดีมาก็สะสม
อ่ะนี่ทำไปแค่หนึ่งครั้ง
แล้วก็เอามาฝาก
อันนี้
อะไรนะอยู่มาตั้งแต่เทอมทำความดีไปแค่หนึ่งครั้ง
ธนาคาร ไม่ใช่ จริงๆอ่ะมีทำหลายครั้ง แต่ว่ากายชอบเอาไปเก็บเป็นปึกๆ ซึ่งบางทีอ่ะไม่ทันฝากปุ๊บ
ลืม
หาอีก
มันได้จำนวนแลกของกายก็แลกของมาเลย เขาก็จะมี
อ๋อ
นี้ เคยมีแบบบางทีสะสม5
อ่า
บาท
เปล่าหนูลืม
อ๋อโอเคอ่ะเราที่สองไปนะ เราไปเราไป
เราไปอ่ะแม่แอนก็จะช่วยจัดกระเป๋าลง
แป๊บเดียว ถนัดหนู
อันนี้นะคะอันนี้วิชาอังกฤษก็เหน็บไปพร้อมกันอย่างนี้
อ่า อ่า เรียนไม่ถนัดถนัดเราดินสอค่ะคนนี้
วิชาไทย วิชาไทย แล้วก็สมุดภาษาจีน
อ่า อ่าภาษาจีน ไหนพูดภาษาจีนหน่อยสปีกหน่อย
ภาษาจีน
ให้
หนีห่าวหนีห่าว
สวัสดี
เอาไม่ใช่เห่ายังไงอะเห่าแปลว่าดีหนีห่าวสวัสดีอีเออซันซื่อ
1 2 3
มาเอาให้พูดภาษาจีน
4
เอาใหม่พูดนับ1 ถึง 10ดิ
ฮาวปูฮาว
一二三四五六七八九十
โอ้
แล้วหนังสือแปลว่าอะไร
10 15 15
5สืออู่
อ๋อ16
สือซาเอ้ยไม่ใช่เอ้ย
101
ฮะ
อ่ะทวนไปมามา
อีอะไร
อีป่าย
อีป่าย 1,000
โอ้
อุ๊ปส์ไม่เคยเรียน
โอ้ยังเรียนไม่ถึงเหรอ 1,000 อ่ะ อีเฉียนป่ะหนึ่งอะไร
1,000 อีเขียนถูกแล้ว
อีเฉียนถูกแล้วอ่ะ 10,000
10,000สื่อเขียนเหรอ
ไอ้ ยังไง อะไร ยังไง โอ้ยเรียนมาทั้งเทอมหนึ่งนับเลขยังไม่ถึงเลยโอ้
ไม่เขายังไม่ถึงหลักนั้นเขาแค่หลักสิบเองป๊าป๊าใจเย็นดิ
อ๋อ โอเค นี่เป็นลิงไหมเนี่ยฮะห้อย
เป็นเหล่าซื้อหมดแล้ว อ่ะตอนนี้ครบหมดแล้วนะคะทั้ง
ปิดกระเป๋า
สีทั้งอะไรอย่างนี้นะคะ สีเนี่ยคือด้วยความที่มันเหลือแบบแท่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็เลยเอามาใส่ในกล่องดินสอซะเลย
อ๋อ
พรุ่งนี้พร้อมไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนี่ยปรับเวลานอนได้ยังคะปรับเวลานอน
ยังเลย
ยังนะอ่ะโอเคนี่ก็คือการจัดกระเป๋าของน้องกายกับการเปิดเทอมปีภาคเรียนที่2ปีการศึกษาอะไร
2561
ไม่พลาดแล้วอ่ะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนใครเปิดเทอมก็ตั้งใจเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ตั้งใจเรียนจะได้สอบผ่านได้คะแนนเยอะๆนะคะอ่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ เอ้ยบ๊ายบายดีๆที่กาย
ก็หนูหัวทิ่มอยู่เนี่ย
หัวทิ่ม เอาบ๊ายบายหน่อยเดี๋ยวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย